แซมมี่กับเวลาของตัวเอง แซมมี่เป็นกิ้งก่าลายพรางสีเขียวอมเหลือง เปลี่ยนสีตามอารมณ์ และเพื่อนแซมมี่ชื่อบับบ้า แคคตัสพูดได้เดินได้ตัวกลม แซมมี่เดินช้า บับบ้ากระโดดดึ๋งไปข้างหน้า เฮ้ เราจะสาย แซมมี่ตอบว่า ช้าหน่อยไม่ตายหรอก บับบ้ารีบวิ่งไปชนหิน ล้มกลิ้ง แซมมี่ค่อยๆเดินมาถึง เห็นไหม เร็วเกินไปก็ล้มเอง ลมแรงพัดมา บับบ้าบ่นลั่น หนาวอ่ะ แต่แซมมี่ช้าๆ คลุมตัวด้วยใบไม้ บับบ้าเจอต้นกระบองเพชรโค่นล้ม ขยับไม่ได้ แซมมี่ช้าๆ มาช่วยดันออก แซมมี่บอก บางเรื่องต้องรอจังหวะ แล้วชี้ให้ดูดอกไม้บานจากต้นแห้งๆ บับบ้าหัวเราะ นายช้าแต่ดีนะ แซมมี่ยิ้ม และนายเร็วแต่มีสีสัน ข้อคิด เราอาจต่างกัน แต่ถ้าเข้าใจกัน ความเร็วหรือช้าก็ไปได้ไกลเหมือนกัน